วันนี้มาเจอกันวันที่ สิบเจ็ด เมษายนช่วงเย็นตอน สามทุ่มสิบเจ็ด นาทีนะครับ วันนี้ช่วงเช้าก็มีการปรับตัวลดลงมาเกือบครึ่งหนึ่งของแท่งก่อนหน้า หนึ่ง วันนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นสถานการณ์ที่จะค่อยๆแบบเหมือนกับไซด์เวย์ลง อยู่ในช่วงแท่ง สี่ ชั่วโมงเนี่ยครับ ลงมาก็ สี่ห้า แท่งละ หนึ่ง สอง สาม ห้า แท่งนะครับ ตอนนี้มาหยุดอยู่ประมาณเกือบๆครึ่งหนึ่งของแท่ง day ละ เราจะมาวิเคราะห์โครงสร้างว่าตอนนี้เขาทำโครงสร้างแบบไหน แล้วก็จะทำกำไรได้ยังไงนะครับ มาดูโครงสร้างกันเลยนะครับ ก็ตีเส้นง่ายๆ แท่ง day เลยครับ เช็คแท่ง day ว่าตอนนี้โครงสร้างเป็นแบบไหน แล้วก็มาลดลง ตัวกรอบราคาเองนะครับ แท่ง day เนี่ย ก็เป็นโซนค่อนข้างจะกว้าง แล้วก็มีช่องที่เป็นแบบ เขาเรียกว่า clean traffic นะครับ ตอนนี้คือเป็นแบบเขียวเขียวเขียวขึ้นมา ก็มีโอกาสที่จะมีการปรับตัวลดลงแบบแดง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 ลงมาเรื่อยๆได้เหมือนกันนะครับ บางคนก็คิดว่ามันขึ้นไปสูงแล้ว ก็อาจจะมีการย่อปรับตัวลดลงมาได้นะครับ จนถึงประมาณราคา สามสองสามศูนย์ ได้เลยนะ อันนี้คือ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับของวันนี้ แต่มองแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงครับ แต่เหมือนกับ volume มาแบบเหมือนมีการกวาด quality ในตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งขาขึ้นขาลงนะครับ ขา buy ขา sell นี่โดนกันเป็นแถว มาดูในส่วนส่วนของช่วงเวลาที่เป็น หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยครับ ตัว หนึ่ง ชั่วโมงเองเนี่ยมีการ sideway อยู่สักพักหนึ่งเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนบ่ายโมงจนถึง สิบเก้านาฬิกาเลย ซึ่งเป็นระยะเวลาที่แบบว่าบางคนที่จะรอ buy หรือรอ sell เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยครับ วันนี้เป็นวันที่ไม่มีจังหวะที่จะเข้าจริงๆครับ พอจะ sell อ่ะมันก็ buy มันก็มีเส้นแบบแดงขึ้นมาให้เราบีตกใจขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีพอเราจะ sell อ่ะมันก็ขึ้นอย่างเงี้ย พอเราจะ S มันก็ลงเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่สามารถที่จะแบบขึ้นภายในแท่งหนึ่งนาทีเนี่ยครับ ขึ้นไป หนึ่งพัน จุดได้ครับ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่แบบไม่ค่อยเจอนะครับ แรงแบบนี้นะครับ ภายใน หนึ่ง นาทีไม่เกิน สอง นาทีสามารถขึ้นไปถึง หนึ่งพัน จุดแบบกระชากฟุบเดียวครับ แล้วก็รีบลงปุ๊บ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 ภายใน หนึ่ง นาที แล้วก็ลงมาปิดเป็นแท่งโดจิ แล้วก็เทลงมากลับมาต่อ ซึ่งเป็นแบบอะไรที่แบบคาดเดาได้ยากครับ เพราะว่าวันนี้เรื่องของ ข่าวต่างๆก็ค่อนข้างรุนแรงเรื่องของดอลลาร์เองก็มีการปรับตัวลดลงค่อนข้าง เยอะแล้วก็เริ่มมีการดีดขึ้นมาอ่าเรามาดูที่ตัวดอลลาร์ควบคู่นะครับ ตัวดอลลาร์เองก็จะมีการปรับตัวอ่าเรามาดูว่าในส่วนของ time frame ที่เป็น หนึ่ง ดี เนี่ยครับเนี่ย ก็จะมีการกระชากขึ้นไปเหมือนกันเห็นไหมครับ แล้วก็มีการตบลงมาช่วงช่วงเย็น เนี่ย มีการกระชากขึ้นไปเหมือนกัน เนี่ยลองดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงเป็นไงครับ สี่ ชั่วโมงก็ จะมีการวิ่งเป็น sideway ลงมานะครับ ตัว หนึ่ง ชั่วโมงล่ะก็มีการปรับตัวลดลงเหมือนกัน เนี่ยครับ เนี่ยจะมีการปรับตัวลดลงมา ลองดู สามสิบ นาทีเป็นยังไงบ้าง อือหือเหมือนแท่งแดงจะมาแบบแรงๆเลยนะครับ ทิศทางของตัวกราฟเองมันเหมือนจะวิ่งไปทางเดียวกัน เราลองดูนะครับ ก็จะมีบ้างที่มีบางวันที่มีโอกาสที่จะวิ่งไปในทิศทางเดียวกัน เรามาดูที่ทองคำครับ ดี เอ็กซ์ วาย มีการลงใช่ไหมครับ แล้วทำไมตัวทองเองก็ลงเหมือนกันนะดูช่อง time frame ที่เป็น หนึ่ง ชั่วโมง เห็นไหมครับ สังเกตดูว่ามันผิดปกติครับ มีการลงก็คือลงพร้อมกันเลย เหมือนกับมีแรงเทขายมา แล้วก็เหมือนกับเหมือนชะลออะไรสักอย่างหนึ่ง จริงๆแล้วตัวดอลลาร์กับทองเองมันจะต้องวิ่ง ส่วนใหญ่แล้วจะวิ่งจะวิ่งสวนกัน นะ จะวิ่งสวนกัน เรามาดูว่า ทิศทางแบบนี้เราก็จะเดาได้ยากแล้ว เพราะว่าตัว ดี เอ็กซ์ วาย เองก็ไม่มีการ confirm ให้เราได้ชัดเจนเท่าไหร่ ดังนั้นก็จะต้องทำการเอาตัวรอดโดยการ ดูโครงสร้างหลักก่อนเลยนะครับ ว่าโครงสร้างหลักตอนนี้ time frame ที่เป็น หนึ่ง วันเป็นยังไงเนี่ยครับ การวิเคราะห์ของเราก็จะเป็นแบบนี้ time frame หนึ่ง วันของวันที่แล้วมีการขึ้นไปค่อนข้างเยอะ อ พอขึ้นไปเยอะแบบนี้นะครับ ก็ เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลดลง ที่บอกไว้คือขึ้นไปเยอะแล้วมีโอกาสที่จะปรับลงมาประมาณเกือบเกือบครึ่งนึง ถ้าจะขึ้นต่อเขาก็จะ มีการสวิงกลับขึ้นไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะเป็นช่วงวันใกล้วันหยุดนะครับ อย่างเช่นวันพฤหัสและวันศุกร์เนี่ย บางทีเนี่ยตัวกราฟก็จะมีการปรับตัวลดลงลดลงมาจนถึงรอเปิดจนถึงวันจันทร์เลยนะครับ ถึงจะมีการปรับตัว เพิ่มขึ้นไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงเทขายในตลาด เพราะว่ามันจะใกล้วันหยุดแล้วก็จะมีการทยอยเทลงมาครับ แบบนี้ก็มีลักษณะของตัวโครงสร้างตลาดแบบนี้ด้วยนะแต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่คือแบบปิดเขียวอย่างเดียวครับ เขียวอย่างเดียวล้วนๆจริงๆ อาจจะมีหยุดบ้างนะครับ หยุดบ้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่เยอะมากครับ แต่ว่าอาทิตย์นี้เริ่มมีการปรับโครงสร้างลงมาเพื่อเหมือนกับย่อลงมา เพื่อเหมือนจะเก็บแรง เพื่อจะไปต่อหรือจะมีการลงมากิน เอส แอล คนที่กั้นไว้ ก็มาดูกันต่อไปเนาะ แต่ระยะนี้ก็คือเราจะเล่นกันแบบไม่ได้วิ่งไกลมากแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะอยู่ลักษณะของโครงสร้างที่เป็นเหมือนจะกึ่งกึ่งลงแล้ว กึ่งกึ่งลงมาพักฐานนะครับ ก็อาจจะมีการ S ลงมาแบบไม้ไม่ใหญ่มาก แล้วก็อยู่ด้วยความ safety หน่อยเนาะ เพราะว่าทั้งตัวกราฟเองเนี่ยมีความผันผวนค่อนข้างสูง มีการกระชากขึ้นกระชากลงใน หนึ่งพัน จุดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบควบคุมได้ยากครับ เพราะว่าถ้าเราออกหลอตเยอะๆเนี่ยก็มีโอกาสที่แบบทำให้พอร์ตแตกได้นะครับ ดังนั้นก็ช่วงนี้ก็จะเล่นยากนิดนึงครับสำหรับสาย run trend เนาะก็จะยากหน่อย แต่ว่าคนที่เล่นแบบ sniper เก็บ สามร้อย ห้าร้อย จุด โอ้มันเลยครับ เข้าออกกันมันมากครับ ก็จังหวะแบบนี้ที่เขาเด้งลงมาก็เดี๋ยวเรามาไล่ไล่ดูก่อนว่าถ้าเป็น หนึ่ง ชั่วโมงเราจะเล่นยังไงอ่าถ้าเป็นลักษณะของ หนึ่ง ชั่วโมงเองนะครับ ตอนนี้โครงสร้างราคามีการปรับลงมาอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ เส้นนี้นะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ เส้นนี้ก็เอาไว้ในส่วนของเช็ค trend line ว่าตอนนี้มีการปรับโครงสร้างเป็นแบบไหน ตอนนี้อยู่ก้ำกึ่งระหว่างโครงสร้างที่เป็นขาขึ้นและขาลง ตอนนี้รอยืนยันที่แท่งนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้รอยืนยันอีก สามสิบ นาทีว่าจะเป็นขาลงระยะสั้นหรือเปล่า ต้องมาดูกันนะครับ ถ้าแท่งนี้สามารถปิดต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงได้เนี่ย ก็มองว่าเป็นขาลงระยะสั้นอาจจะเป็นวันวันพฤหัสนี้ วันศุกร์ และก็วันจันทร์นะครับ ก็จะเป็นการปรับตัวขาลงพักฐานนะเรามาดู time frame ที่เล็กลงครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย การเข้าซื้อเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของการรอเด้ง อ่า เราอาจจะรอจังหวะที่เขาเด้งขึ้นมาชนโซนด้านบนนะครับ อย่างเช่นตัว time frame สิบห้า นาทีเองเนี่ย ก็จะมีโซนเด้งเกิดขึ้นมา อย่างโซนนี้ครับ อ่า เราก็อาจจะรอจังหวะที่เขาลงไปด้านล่างแล้วขึ้นกลับมา test ตรงจุดนี้ สามสามหนึ่งสอง เนี่ย เราก็อาจจะพิจารณาในส่วนของการเข้า S ตรงนี้ได้ หรือถ้าวิ่งอย่างมากเลยก็จะไม่เกินตรงจุดนี้ที่เป็น อ่า เส้น ตัว อี เอ็ม เอ ของเรา อี เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ ตรงนี้ครับ ถ้าขึ้นมาชนตรงนี้ปุ๊บก็มีโอกาสที่จะทำการปรับตัวลดลง ถ้าเขาจะต้องลงต่อเขาก็จะต้องลงแน่นอน แต่ถ้าเกิด เขาขึ้นมาแล้วมีการหยุดพักตรงนี้แล้วก็กระชากขึ้นไปแบบรุนแรง เปิดแท่งเขียวขึ้นไปเนี่ย ก็มองว่าอาจจะย่อแค่นิดเดียวแล้วก็ขึ้นต่อในช่วงวันพฤหัสและวันศุกร์นี้ อ่า แต่ตอนนี้ยังเป็นการ ลงอย่างต่อเนื่องอยู่ใน time frame สิบห้า นาที อ่า อันนี้คือเป็นการวิเคราะห์ทองคำแบบตามสถานการณ์เนาะ เราจะไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าทิศทางของตลาดจะไปทางไหน บางคนที่เทรดมานานๆก็อาจจะดูโครงสร้างได้ง่าย แต่คนที่เข้ามาใหม่อาจจะดูโครงสร้างได้ไม่เข้าใจว่าตกลงแล้วตัวกราฟมันจะไปทางไหน วิธีง่ายๆสำหรับการดูสำหรับมือใหม่ก็แนะนำเลยว่าให้เราไล่ดูที่ time frame ใหญ่ก่อนนะครับ time frame ใหญ่เขาเป็นแบบไหนโครงสร้างแบบไหน อย่างเช่นตัว time frame หนึ่ง day นะครับ หรือว่าหนึ่ง หนึ่งวันเนี่ย โครงสร้างเป็นแบบไหน ยังไม่ได้หลุดแนวรับ จากเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ เนี่ย ก็ยังมองว่าเป็นขาขึ้นอยู่ เนี่ยครับ ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ตรงนี้ เป็นขาขึ้นอยู่ก็อย่าเพิ่งแบบ สวนเทรนนะครับ เล่นตามเทรนไปก่อน แต่เมื่อไหร่ที่มีการปรับตัวลดลงจนสามารถที่จะทำการ ชนะแท่งก่อนหน้าได้ อย่างเช่นถ้าตัวแท่งสี่ชั่วโมงเองมีการชนะ อย่างเช่นชนะนะครับ ชนะตัวไหน ชนะแท่งก่อนหน้าที่เป็นตัว lower low lower high นะครับ เนี่ย อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ มีการเล่นในกรอบได้ อย่างเช่นเราเล่นเนี่ยครับถ้าเป็น time frame ที่เป็น สี่ ชั่วโมง เห็นไหมครับ สังเกตไหมว่า ตัวนี้มีการหลุดกรอบ ผมจะขยายให้ดูนะครับ การหลุดกรอบของโครงสร้างราคาก็คือตัวนี้เนี่ยครับ โครงสร้างราคาของตัวนี้ ที่เป็นปลายไส้นี้กับปลายไส้นี้นะครับ มันมีการหลุดโครงสร้างลงมาเรื่อยๆ สังเกตจากข้างบนเห็นไหมครับ ข้างบนเนี่ยก็มีการหลุดโครงสร้างลงมา แต่ว่ามีการกระชากขึ้นไปเพื่อเหมือนกับ จะไปกิน เอส แอล ด้านบนก่อน เพื่อจะลงต่อ อย่างนี้ครับ ก็ คนที่กันไม้ไว้ตรงนี้ก็อาจจะโดน เอส แอล ได้ อันนี้ก็เป็นประมาณ หนึ่งพัน จุดได้เลยนะตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ก็ เริ่มมีการปรับตัวลดลงใน time frame สี่ ชั่วโมง เห็นไหมครับว่าเขามีการชนะชนะชนะมาเรื่อยๆ แล้วทำ low อ่า อ่าทำ high ใหม่นะครับทำ low ใหม่ เนี่ย low ใหม่เกิดขึ้น low ใหม่เกิดขึ้นนะครับ ที่ต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆ ยังไม่สามารถที่จะทำการ ขยับขึ้นมาเพื่อจะยืนยันว่าจะขึ้นต่อได้ ดังนั้นวิธีการเข้าดูง่ายๆ ก็ไล่ดู time frame ที่ ค่อยๆแบบจาก time frame สี่ ชั่วโมงลงมาดูเป็น หนึ่ง ชั่วโมงบ้างเป็นยังไง วิธีการดู หนึ่ง ชั่วโมงเราก็ทำเหมือนกันครับ โครงสร้างราคาเป็นอย่างไรเราก็มาดูว่าโครงสร้างราคามีการชนะแท่งก่อนหน้ามาหรือเปล่า อย่างเช่นแท่งนี้ครับ แท่งนี้มีการปิดเป็นแท่ง doji ไม่มีแรงซื้อแรงขายอ่า ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เราจะไม่เข้าเทรดนะครับ ระวังให้ดีเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีการกระชากขึ้นแล้วกระชากลงทำให้ตัวพอร์ตเสียหายได้นะครับ ส่วนตัวที่มี volume แรงๆแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นแท่ง imbalance หรือว่าแท่งกลืนกินนะครับ ตัวนี้ใน time frame หนึ่งชั่วโมงก็จะมีผลสำหรับตัวแท่งเองเนี่ยสามารถที่จะวิ่ง run ไปได้อีกหลายแท่งเลย อ่าอย่างเช่นกรณีที่เป็นแบบ แท่งสวยๆที่อยู่ใต้โซนลงมาอย่างเงี้ยครับอ่าเห็นไหมครับ ถ้ามีการปิดเต็มเขาก็จะมีการทิ้งทิ้งทิ้งลงมาได้ประมาณ สามสี่ แท่ง ซึ่งก็ประมาณ การได้ประมาณ สองพัน กว่าจุดได้นะครับตรงนี้ อ่าตอนนี้มีการปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอมีการแบบยืนยันว่าจะลงแล้วนะอ่า เดี๋ยวดูว่าอีก สามสิบ นาทีเป็นยังไง ในส่วนของ time frame ที่เป็น สามสิบ นาที เรามาดูซิ มีการปิดแท่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยืนยันว่าเขาจะทำการลงต่อ เห็นไหม เนี่ยครับ ก็คือมีการชนะแท่งก่อนหน้า แล้วก็มีทำการแบบไม่มีไส้เลย เห็นไหมครับ ตัวนี้ไม่มีไส้เลยนะ แล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาเลย แล้วแท่งนี้ก็มีการเปิดตรงนี้ด้วย ไม่ได้มาเปิดตรงกลางหรือว่าตรงหัวมุมด้านบนนะครับ แสดงว่าแรงขายเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก พอแรงขายเยอะๆแบบนี้ ถ้าใครคิดจะ บายนะครับ อย่าพึ่งนะครับ ต้องรอ จุดที่เขาจะหยุดหรือว่าหมดแรงแล้วทำโครงสร้าง ที่จะพร้อมกลับตัวก่อน ถึงจะสามารถ B ได้หรือ buy ได้นะครับ อันนี้เพื่อความปลอดภัย นี่ครับ เขาจะลงอย่างรุนแรง ใครมาทำการ B ตรงนี้เนี่ย เตรียมตัวรับได้เลยครับ อ่า เดี๋ยวผมจะดึงมาให้ดูครับ ในส่วนของ time frame สิบห้า นาทีเป็นอย่างไรบ้างมาดูกัน อ่า time frame สิบห้า นาทีก็แบบชนะมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ แต่อาจจะมีการเก็บไส้ขึ้นไปข้างบนบ้าง แต่ว่าตัวแรงนี่ยังไม่ตกนะครับ แรงยังลงมาได้อย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็เป็นเทคนิคในส่วนของการวิเคราะห์แบบเจาะลึกในโครงสร้างที่เป็นแบบเรียลไทม์แล้วก็บอกวิธีว่าเราจะเข้าจุดไหนจุดไหนบ้างนะครับ ส่วนวิธีการเข้าจะมาดูว่าถ้ากรณีถ้าเราจะเข้าเนี่ยเราก็ดูโครงสร้างของตัวราคาว่ามีการหลุดกรอบตัวนี้ไหมอย่างเช่นโครงสร้างตัว สิบห้า นาทีเห็นไหมครับว่ามีการวิ่งอยู่ในกรอบอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงกลางเห็นไหมครับซึ่งไม่สามารถที่จะมาชนด้านบนที่เป็นแนวต้าน สิบห้า นาทีได้เขาก็มีการปรับตัวลดลงมาชนแนวแนวรับแนวรับที่อยู่ด้านล่างเนี่ยแต่พอมาชนแนวรับปุ๊บไม่มีการเด้งกลับขึ้นไปแสดงว่าแนวรับตัวนี้เอาไม่อยู่แล้วนะครับเขาก็ทำการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องเลยเห็นไหมครับอ่าตอนนี้ไหลแล้วครับราคาไหลลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถที่จะหาจุดเข้าจุดออกได้ด้วยการใช้โครงสร้างที่เป็นเส้น อี เอ็ม เอ อ่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะออกหรือว่าปิดออเดอร์นะครับเราก็จะต้องพิจารณาอะไรบ้างครับตัวแรงที่มีการกระชากลงอย่างรุนแรงแล้วก็พักตัวแล้วก็เด้งเป็นแบบอยู่ในกรอบ sideway อย่างเงี้ยครับประมาณแบบนี้นะครับลงมาแรงๆปุ๊บแล้วก็จะมีการเบรกเป็นสีเขียวบ้างอ่าอาจจะมีกระชากขึ้นไปแล้วก็ตบลงมาแล้วก็มี sideway sideway ก่อนที่เขาจะทำการขึ้นจริงเขาก็จะต้องมีการทิ้งไส้ตัวที่เป็นแบบยืนยันที่ว่าจะขึ้นแล้วที่เป็นแบบเส้นอ่าเขาเรียกว่าแท่ง imbalance อ่าแท่งเขียวใหญ่เนื้อแน่นประมาณนั้นนะครับโอเควันนี้ก็มาแนะนำวิธีการเข้าซื้อเข้าขายแล้วก็วิธีโครงวิธีดูโครงสร้างตลาดแบบฉบับของคนที่เทรดแบบมืออาชีพกันนะครับวันนี้ก็ฝากความรู้ไว้ให้ทุกท่านได้ศึกษาและก็ทดสอบแล้วก็ลองเอาไป backtest เพื่อปรับใช้กับกลยุทธ์ของทุกๆคนให้ได้กำไรกันทุกคนเลยวันนี้ต้องลาก่อนสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ